เช้านี้แชร์ออฟเดอะเดย์นะครับเมื่อวานนี้โลกออนไลน์แชร์คลิปโดยผู้ใช้ Facebook ชื่อคุณสมัชชาอินเพชรบอกเหตุการณ์เกิดขึ้น 9 โมงเช้าธกส.บ้านกล้วย เพื่อจะเตือนให้ระมัดระวังในการขับขี่ เห็นจักรยานคันนี้คือใช้ความระมัดระวังอยู่แล้วเนี่ยนะครับกำลังจะข้ามเนี่ยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่ฮะดูนะฮะ
จะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งของถนนนะคะ พอข้ามไปถึงช่วง
เลนสอง
กลางถนนค่ะมีรถมอเตอร์ไซค์มาด้วยความเร็วชนเข้าไปที่จักรยานนะคะ
มอเตอร์ไซค์ชน
ทั้งรถทั้งคนกระเด็นกันไปคนละทิศคนละทางค่ะ คนขับมอเตอร์ไซค์ก็เดินไปดูอาการของคนขับจักรยานแล้วก็มีชาวบ้านเข้าไปช่วยนะคะ
ร้อยตำรวจเอกวัชรพงษ์คงนาร้อยเวรโรงพักเมืองสุโขทัยบอกนะครับว่าทั้งคู่เนี่ยบาดเจ็บตามร่างกายเล็กน้อย
หลังเกิดเหตุก็ประสานทางเทศบาลตำบลบ้านกล้วยเพื่อขอภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานก็เห็นว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยมาเร็วเกิน 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทั้งๆที่อยู่ในพื้นที่ชุมชนแล้วก็มาในเลนขวาด้วยค่ะ ซึ่งตามกฎหมายรถมอเตอร์ไซค์ขับได้คือซ้ายสุดหรือว่าตามไหล่ทางเท่านั้นนะคะทั้งนี้กรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยคนขับมอเตอร์ไซค์ยอมรับผิดค่ะก็แจ้งข้อหาไปนะคะ
ขณะที่ก็เดินเข้าไปดูผู้ ที่ขี่จักรยานด้วยอันนี้หมายถึงคนขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เป็นที่